สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับตัวกิจกรรมบนหน้าเว็บนะครับที่เป็นกิจกรรมแจกของอยู่ในตอนนี้แล้วก็อธิบายถึงวิธีการเติมโค้ดด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกิจกรรมก่อนเลยละกันนะครับสำหรับตัวกิจกรรมนะครับอันนี้ผมได้มีทำโพสต์ไว้แล้วใน community นะครับแต่ว่าเผื่อใครไม่เห็นโพสต์นี้นะครับตัวกิจกรรมนี้เนี่ยก็สามารถเข้าได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กิจกรรมไว้ให้นะครับถ้าใครที่เล่นบนมือถือนะครับก็จะไม่มีปัญหาเวลาเข้าหน้าเว็บเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับเป็น คิว อาร์ code แบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดใครเล่นบนคอมนะครับเราไม่อยากสแกนบนมือถือเนี่ยผมแนะนำว่าให้กดปุ่ม เอฟ สิบสอง นะครับพอเข้าหน้านี้มาแล้วให้กดปุ่ม เอฟ สิบสอง นะครับแล้วเราก็ทำการ refresh หน้าเว็บรอบหนึ่งนะครับ อ่าตัวเว็บก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมก็หลักๆเราก็ต้องใส่อ่า user ใส่ชื่อนะครับใส่ชื่ออะไรก็ได้อันนี้มันไม่ใช่ชื่อในเกมเราก็ได้นะครับใส่ชื่ออะไรก็ได้อ่ายกตัวอย่างผมใส่ชื่อในเกมผมละกันอ่า ใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะสุ่ม
I'm so sleepy.
ตัวละครอะไรมาสักอย่างนะ ครับแล้วคราวนี้
Come here. Let me lean on you for a nap.
เราก็จะมีให้กด redeem code นะครับผมอ่ากดมาปุ๊บเราก็จะได้โค้ดตรงนี้ไปเติมนะครับโค้ดนี้เนี่ยสามารถเติมได้หนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวผมลองเติมให้ดูละกันเราจะได้ไปดูวิธีการเติมโค้ดด้วยนะครับ อ่าวิธีการเติมโค้ดนะครับก็ให้มาที่ด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่หน้าตั้งค่านะครับล่างขวาเลยอ่าเสร็จแล้วก็ไปที่แท็บ
What is it, Chief? Uh, your
Account แล้วคราวนี้ก็กด Redeem ปุ่มนี้นะครับเสร็จแล้วก็ทำการเติมโค้ดได้เลยนะครับผมกิจกรรมนี้ผมเคยเข้าร่วมไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจว่าโค้ดอันนี้เป็นโค้ดใหม่เนี่ยมันเติมได้หรือเปล่า อ่าอันเนี้ยถ้าเกิดเข้าร่วมกิจกรรมไปแล้วนะครับก็ต่อให้โค้ดมันเปลี่ยนเนี่ยคุณก็จะเติมไม่ได้แล้วเพราะว่าคุณเคยเข้าร่วมกิจกรรมนี้ไปแล้วนะครับอ่าก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองอ่าทำกิจกรรมนี้ก็เข้าไปรับโค้ดกันนะครับรู้สึกว่าจะได้เพชรหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดเลยแล้วก็เป็นพวกทองกับอ่า อี เอ็กซ์ พี นะครับผม คราวนี้มีโค้ดอื่นอีกที่อ่าผมจะเอามาแจกให้คุณผู้ชมนะครับน่าจะเป็นโค้ดที่เหล่าสปอนเซอร์ของเกมนี้เขาได้กันนะครับก็เนี่ยมี PTNTECTONE นะครับอ่าอันนี้ก็จะได้เป็นทองกับอ่ากล่องนะครับผมกล่องวัตถุดิบแล้วก็อันนี้เป็นโค้ดที่ทางอ่าหน้า Official เขาแจกเลยนะครับโค้ดนี้รู้สึกจะได้เป็นพวกอ่า เพชรนะครับอ่าเนี่ยเพชรสองร้อยเม็ดอ่าแล้วก็มีโค้ดนี้อีกโค้ดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ได้เพชรอีกสองร้อยเม็ดนะครับนี่ เห็นไหมแจกเพชรเต็มเลยนะครับมีนี่ก็กี่เม็ดแล้วเนี่ย สี่ร้อย แล้วใช่ปะ นี่ก็ หกร้อย แล้วนะครับเนี่ยอันนี้เป็นโค้ดจาก Official นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งตัวโค้ดทั้งหมดอันนี้นะครับเอาไว้ในคำอธิบายวิดีโอด้านล่างแล้วก็ pin comment นะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่ต้องแคปจอก็ได้นะครับผมอ่า ส่วน LDPlayer สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอ่าอันนี้ผมเติมไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เติมเนี่ยก็สามารถเติมได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นของแจกเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ LDPlayer แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นโค้ดจากสตรีมเมอร์ วาย ดี ซี บี นะครับอันนี้ก็ได้ของนิดหน่อยเป็นทองเหมือนกันนะครับ แล้วอันนี้น่าจะเป็นโค้ดสุดท้ายนะชอน บี นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่า โค้ดเกเปล่า อ่าไม่เกนะครับอ่าอันนี้นะครับก็ของจากสตรีมเมอร์เนี่ยจะได้เป็นทองเล็กๆน้อยๆแล้วก็ของอ่าอัปเกรดนะครับกล่องอัปเกรดอ่า ก็อันนี้ก็เป็นโค้ดทั้งหมดนะครับที่ผมอ่ามีนะตอนนี้นะครับสำหรับโค้ดใหม่ๆหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปโพสต์ไว้ในอ่า YouTube Community Tab ละกันเป็นเป็น YouTube Post นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe ไว้นะครับสั่นกระดิ่งไว้เนี่ยก็แนะนำว่ากดไว้ด้วยนะครับเวลาผมขึ้นโพสต์ใหม่จะได้เห็นกันนะครับผมเอาละครับเดี๋ยววันนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับผม